สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับผมจะพาพี่น้องมาติดตามเนาะครับเนาะ ครับเลขลาวพัฒนาครับผมของปู่ 07 เด้อพี่น้องครับ ปู่เพิ่นกะส่งมาให้แล้วครับผม ครับ เบิ่งจักหน่อยนะพี่น้อง ครับ ปู่ส่งมาให้ เดี๋ยวบ่าวแหลมจะลงคลิปครับผม ครับ เขียนให้พี่น้องนะครับเนาะได้เบิ่งกันครับผม ครับ พี่น้อง มืดจักนิดนึงครับผม ครับ บ่ว่ามืดอีหลีพุ้นละครับ ตัวน้อยๆหนึ่งครับ บ่เห็นดอกพี่น้อง นี่แหละ ก็สิได้เขียนก็ได้ อ่ะ พี่น้อง FC เข้ามากันแล้วนะครับเนาะ อย่าลืมครับผมกดติดตามกันเอาไว้ครับ ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับ พี่น้องจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ คลิปตัวเลขแนวทางครับผม ครับ มื้อนี้ก็ครับผม มีโอกาสได้มาอัดคลิปอยู่ที่ครับผมทุ่งนาเนาะครับเนาะ ครับ ของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับพี่น้อง ครับ ข้าวก็กำลังเขียวงามเลยครับพี่น้อง เบิ่งต่ำๆ อย่าเบิ่งสูง <laughs> มันจะบ่เห็นข้าว <laughs> บรรยากาศครับผม สวยงาม <laughs> ครับสำหรับพี่น้องครับผม FC ท่านใดนะครับเนาะ ครับ สนใจเข้ากลุ่มครับผม เดี๋ยวบ่าวแหลมมีแนวทางนะครับเนาะ ครับ ของหวยหุ้นครับผม ครับ ลงให้พี่น้องครับ ทุกมื้อเด้อพี่น้องครับผม ลงอยู่เบิดมื้อครับผม ครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบหรือว่าอยากเบิ่งผลงานบ่าวแหลมนะครับเนาะ ว่าครับผมผลงานเป็นจั่งใด น่าติดตามกันหรือเปล่าครับผม เอาโชว์จักตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ โชว์หลายบ่ได้ อ้าว ครับผม เมื่อกี้พี่น้องครับผม หวยได้ออกไปเมื่อกี้นะครับเนาะ ครับ เกาหลี VIP ครับผม ครับ สำหรับเลขเกาหลี VIP ครับผม บ่าวแหลมฟันที่ 9 มาที่ ครับผม เขาเนาะครับเนาะ ครับ สายวิ่งรูด 9 มาเต็มๆเลย ตัวฟัน ตัวเด่น 95 เลขออก 59 ครับพี่น้อง ครับ ถือว่าเต็มๆเลยแหละ ครับ สำหรับเลขตัวกันเนาะครับเนาะ มี 96 97 98 ครับพี่น้องครับ 98 กันกลับเป็น 68 กะมาบนมาล่างกันเลยเด้อพี่น้องครับ สำหรับเลข 3 ตัวครับผม ออก 568 ครับผม 5 ครับผม 69 ครับพี่น้อง โอ้ เสียดายครับผม 597 ฮะ งวดนี้สุย งวดหน้าก็เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับเนาะ ครับ ก็ลองพิจารณากันเบิ่ง ช่วงเช้าครับผม ช่วงเช้าบ่าวแหลมนี่ก็จะเน้นเนาะครับเนาะ พวกครับลาวคือกันครับพี่น้องครับ นี่คือผลงานช่วงเช้าครับผม ครับ ประชาชนลาวครับผม ครับ ฟันที่ 9 เนาะครับเนาะ ครับ ตัวฟัน 93 บ่เข้าครับพี่น้องครับ ตัวกัน 94 ครับผม เลขออก 49 ครับผม ครับ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เลข 3 ตัวเนาะครับเนาะ เสียดาย คันจับหลายนะพี่น้อง มีโอกาสเข้าสูง แต่ว่าก็บ่อยากจับเกินนี้ครับ แต่ว่าเลข 2 ตัวก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับ ID Line ครับผม ครับ ID Line บ่าวแหลม เดี๋ยวขออนุญาตเนาะครับเนาะ เขียนให้ก่อนเลย บ่าวแหลมมี ID Line ครับผม ให้พี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตนิดนึง ครับพี่น้อง อันนี้คือ ID Line เด้อครับผม ครับ แอดเข้ามาสิเห็นหน้าม่นๆ จังซี่เลยพี่น้อง ครับผม ID Line นะครับเนาะ กดตรงคำว่า ID Line ครับผม ก็ใส่เข้าไปเลย 081 108 6248 ครับผม ครับ ID Line บ่าวแหลมเด้อครับพี่น้อง ครับ 081 108 6248 ครับผม ครับ พอติ๊กจังซี่แล้วกดเสิร์ชจะขึ้นมาแบบนี้เลยพี่น้องครับผม บ่าวแหลม ครับ กดแชท กดเพิ่มเพื่อนได้เลยครับผม ครับ เดี๋ยวบ่าวแหลมดึงเข้ากลุ่มเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ครับ เข้าฟรีครับพี่น้องครับ เข้าฟรีกันเนาะครับเนาะ เอาเข้ามากันแล้วกดติดตามมาไว้ครับผม บ่าวแหลมจะพาไปเบิ่งแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ของปู่ครับผม ปู่ก็ส่งมาแล้ว เป็นแนวทางของปู่ 07 ครับมื้อนี้ครับ สำนักของปู่ 07 ถือว่าเป็นสำนักใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ ก็มีเข้ามีหลุดครับผม ครับ เฮาก็เบิ่งไว้ครับผม เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เอาไว้เทียบเคียงกันกับสำนักอื่นๆ กัน ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่จะถึงครับพี่น้องครับ วันที่ 30 กันยายนเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ วันจันทร์ครับผม ขออนุญาต จันทร์ที่ 30 มื้อนี้อากาศค่อนข้างอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะครับ สองมื้อแล้วตั้งแต่อุ่นอยู่นี่ครับ เอาการอยู่พี่น้อง 2567 ครับผม ลาวพัฒนาครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ บ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับผมมาติดตามผลงานของปู่ 07 ครับ ไปเบิ่งเลขวิ่งปู่เนาะครับเนาะ ปู่วิ่งมาที่บนล่างครับผม ปู่แยกมาให้ได้พี่น้อง ไปเบิ่งเลขบนกันก่อนครับผม บน วิ่งรูด ครับ บนวิ่งรูด 6 สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดเด้อพี่น้องครับ บ่ควรพลาดกัน ล่าง วิ่ง รูด 7 ครับผม ครับ บ่เห็นบ่าวแหลมบ่เห็น <laughs> เดี๋ยวยับกล้องให้พี่น้อง ครับ อากาศมันอบอุ่นเลย เสียงพัดลมเด้อพี่น้อง ดังวืนๆ อยู่ครับ เครื่องน้อยๆ ดอก ใส่ power bank เอา เอา สายวิ่งสายรูดฝากกันเอาไว้ครับผม ครับ ไผมักไผชอบนะครับเนาะ อย่าลืมครับผม นำตัวเลขนำแนวทางไปเทียบเคียงกันกับสำนักอื่นๆ ที่พี่น้องชื่นชอบครับผม โอ้ ขีดเส้นงามไปมื้อนี้ คอยเข้าเด้อ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม เลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับ บนกับล่างนี่ปู่เน้นมาให้ที่ 7 เด้อพี่น้องครับ บนนี่ก็ฟัน 6 แต่ว่าปู่บ่ได้เน้นให้ แต่ว่าล่างนี่ครับ ถือว่าเด่น 7 เลยครับผม ก็ระมัดระวังกันครับ ปู่เด่นมาให้เนาะครับเนาะ อ่ะ มักชอบ กดติดตามกันเอาไว้ หาพี่น้องเขามาเบิ่งบัดนี้ครับผม มาเบิ่งตัวจับคู่กันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับจับคู่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งเลขบนกันก่อนเลยครับผม บนครับ ปู่ฟันมาที่ 6 เนาะครับเนาะ ก็จะมี 68 69 60 61 ครับผม สำหรับล่างครับพี่น้องครับ ตัวเด่นเด้อพี่น้องครับ ล่างปู่ฟันมาที่ 78 79 70 71 อ้าว เห็นกันเนาะครับเนาะ ขออนุญาตบัดที่นี่ครับ สำหรับตัวเด่นเนาะครับเนาะ ตัวเด่นตัวเน้นก็คือปู่เน้น 7 มาให้เฮาครับ ก็อย่าลืมครับพี่น้องพิจารณาเนาะครับเนาะ ครับ ตัวรองครับผม พี่น้อง FC ท่านใดชอบก็อย่าลืมพิจารณากันเบิ่ง แนวทางครับผม บ่มีไผรู้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะออกตัวใดครับผม ดังนั้นครับพี่น้องก็อย่าลืมครับผม จะเป็นตัวเด่นหรือตัวรองเฮาก็อย่ามองข้ามกัน ครับ อันนี้บ่าวแหลมจะไฮไลท์ให้เฉพาะเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเด่นครับผม ครับ สำหรับตัวรองเนาะครับเนาะ ครับ จะได้เห็นความแตกต่าง เอาฝากพี่น้องครับผม ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับ กับแนวทางเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับผม วันจันทร์ที่ 30 ครับผม ครับ ขออนุญาตเนาะครับเนาะ เต็มจออีกนิดนึง เดี๋ยวพี่น้อง FC จะบ่เห็น วันจันทร์ที่ 30 กันยายน 2567 ลาวพัฒนาปู่ 07 ครับผม ครับ เด่น 7 เนาะพี่น้องเนาะ เด่น 7 ครับ ตัวเด่นนี่คือเลขล่างนะพี่น้อง ล่างวิ่งรูด 7 ครับผม ครับ ปู่แยกให้เลยครับผม เป็นบนเป็นล่าง พิจารณากันง่ายเนาะครับเนาะ ครับ แต่ถ้าถามโดยส่วนตัวบ่าวแหลมกะถือว่าเฮากันไว้พี่น้องครับ กันบนกันล่างไว้เลยครับผม ปลอดภัยเนาะครับเนาะ ครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผม กับแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อครับผม ครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับ ฝากพี่น้องครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามในการรับชมครับผม คลิปตัวเลขนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ ก็ต้องขอลาพี่ขอลาน้องกันไปก่อนครับผม ก่อนจากกันครับผม ครับ ขออำนวยอวยพรเนาะครับเนาะ ให้พี่น้อง FC ครับผม โชคหมานร่ำรวย ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผม ผู้ใดเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ขอให้ปังๆ เด้อครับผม ให้โชคให้หมานครับผม ครับ มักตัวใดเลือกตัวใดก็ขอให้ถืกปังๆ ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน เอาไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม